สวัสดีครับทุกคนครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4นะครับ ผมเพิ่งออกจากคอนโดนะเพื่อไปสุวรรณภูมินะครับกำลังจะบินไปที่เวียดนามนะครับผมวันนี้มีแฟนมีตที่เวียดนามนะครับพวกผมแบบ ไม่ค่อยแบบนอนหลับกันอะไรอย่างงี้เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะพวกผมหมายถึง <laughs> หมายถึงผมเนี่ยไม่ค่อยนอนหลับแต่ว่า นั่นแหละครับตื่นเต้นก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่ผมกับดังก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ตื่นเต้นมากๆครับผมตอนนี้เดี๋ยวถ้าผมถึงสนามบินแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ตื่นตั้งแต่ตี 3นะครับผม แล้วก็ กำลังเดินทางไปที่สุวรรณภูมิ airport นะครับ สถานที่ที่เรากำลังจะไปนะครับก็คือ เวียดนามนะครับผมไปทำ fan meet นะครับผม JoongDunk Shining in Vietnam นะครับผมก็ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ที่จะได้มาเจอแฟนคลับทุกคนอยากจะรู้ว่า จะมี คนตื่นมาส่งเราหรือเปล่าครับผมเพราะมันก็เช้ามากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวรอเจอทุกคนนะครับ ถึง airport แล้วนะครับผมคนจะจำผมได้ไหมเนี่ย มองไม่เห็นหน้าเลย โอเคไปลง
ก็จริงๆก็จินตนาการว่ามันจะเหมือนครั้งก่อนๆที่เราไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมโอ้โห
แต่ครั้งนี้ก็คือคนเยอะมากแบบเยอะแบบแล้วทุกคนคือประทับใจที่ว่าทุกคนแบบมีระเบียบมากๆคือเหมือนทุกคนมานั่งรอกันอยู่ข้างๆทางอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนแบบทุกคนแบบตอนที่เขาเรียกชื่อเราอะ
ใช่ใช่ใช่ จุงดัง <laughs> จุงดังจุง
เออจูดังจูดังก็คือน่ารักมากแต่ใจ
ผมเป็น chant เลยอะเป็น chant เลยอะ
ใช่รู้สึกว่าใจฟูมากใจฟูแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่
แบบ ประทับใจนะ
หัวใจพองโต
ใจพองโต
โอ้ ทุกคน energy เยอะมาก เอางี้ดีกว่ามองบนล่างซ้ายขวา คือเห็นทุกคนตลอดเวลา แล้วแบบเสียงเขาแบบโอ้โหแบบไม่รู้เลยว่าจะแบบเสียงมาจากทางไหน แบบ คนเยอะมากจริงๆครับ
ตอนแรกเตรียมคำมาเยอะมากเลยนะแบบเวลาถึงมันจะได้พูดกับเขาแล้ว
ใช่ใช่
ได้พูดอะไรบ้าง
เจอคนปุ๊บเงียบเลย
เออเงียบจริงแบบ stun แล้วแบบที่ทำได้คือแบบ ฮัลโหล
มีอันนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับไปด้วย
โชว์ที่เตรียมมาแบบ พอแบบเอาไปเป็นรางวัลให้เขาได้ไหม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกกับเขาที่เราจะได้ร้องด้วยกันยังไงก็ special อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็จะมีกิมมิกนิดนึงกิมมิกต้องไปรอดูครับผม
ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกันระหว่างฉันและเธอ ก็คอยมีแต่คำว่ารัก แค่เธอนั้นตรงนี้ฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
พี่จุงสอนโดนัทยังมีรูตุ๊กกิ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 ๊กจริงๆเล่นพี่จุงเต้นสอนเต้นไปเลย
ยิ่งเราอยู่ใกล้เวทีอ่ะยิ่งตื่นเต้น
ยิ่งพิธีกรเขาแบบบิวยิ่งโอ้โหเนี่ยขา
สั้นเหรอ
ยาวขายาว
โอเคเลย
มือนี่ดูมือ
ด้าน
เปียกเลยเนี่ย
ด้านมาก
ไม่เปียกเลย
เอาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวเอาไม่มา
ไปหลังแล้วเดี๋ยว น้องออก
เดี๋ยวรอไปข่าว
ไฟดับแล้วออก
สุดแล้วแต่แล้วช่วยบอกฉันที ว่าฉันควรทำอะไร กับใจดวงนี้ที่รักเธอหม ใจ แต่สมองฉันไม่กล้าพูดไป แล้วเราต้องการยังไง บอกได้ไหมคืนนี้แล้วแต่ดาวกระซิบบอกที
Xin chào.
To JoongDunk, hope you have a great time in the Vietnam. I'm glad that you are here. Happy New Year and be always happy นะ
ตอนนั้นยังไม่รู้แล้วเมื่อไหร่อยู่จะมี รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครเรามามีเรามา ไม่ชอบใครเรามาชอบเรามา ไม่มีแฟนเรามีแฟนแล้วนะ
ช่วยกันร้องนะครับ Can you guys sing for us?
อยากให้ต้องไป ที่ไหนมีเธอก็คือมีฉัน ทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารัก ข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน แต่สมองฉันไม่กล้าพูดไป แล้วเราต้องการยังไง บอกได้ไหมคืนนี้รักแต่ดาวกระซิบบอกที เธอเชื่อไหม ว่ารักของเธอยังมีความหมายแม้ในฝันทุกค่ำคืนรักยังรอเธออยู่ให้เธอเข้ามาเปลี่ยนฝันให้มันกลายเป็นเรื่องที่ หากว่าเธอคือทะเลฉันจะเป็นดังพื้นทรายหากว่าเธอคือท้องฟ้า ขอให้ฉันเป็นแสงดาวเหนือที่นำทางให้หัวใจเธออยู่ข้างกันดังท้องฟ้ากับแสงดาว
ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนพวกเราทั้งสองคนมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผมจนถึงวันนี้ครับผมก็ขอบคุณที่บินตามกันมานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับเวียดนามที่ต้อนรับพวกผมอย่างอบอุ่นเลยครับได้ยินเสียงทุกคนที่แบบทุกคนเชียร์แล้วกำลังใจที่ส่งมามันมีความหมายสำหรับพวกผมมากๆแล้วก็เป็นยาฮิวใจที่ดีมากๆครับผมก็ได้มาทำงานวันนี้ก็ถือว่าไม่เหนื่อยเลย
จริงๆก็ได้มาเจอทุกคนก็ใจมันพองโตครับผมแล้วก็แบบก็ happy ที่จะเจอทุกคนตลอดขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมพวกกำลังใจหรือว่า message ที่เขียนมาหาพวกเราอะเราแบบรู้สึกได้จริงๆครับผมว่าทุกคนแบบรักเราแล้วเราก็ขอมอบความรักนี้ให้กับทุกคนด้วยนะครับผมเจอกันนะครับผม
ในครั้งหน้านะครับ
ในครั้งหน้าที่มีโอกาส
สำหรับวันนี้พวกผมจุงกับด้างขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า It's a wrap.